โลโล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบเก้านะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ Bitcoin นะครับ แล้วก็ มุมมองของ WyckOFF นะครับ Bearish trend นะครับ ก็ ทำทรงคล้ายๆกันนะ ซึ่งผมยก มาพูดในเรื่องของ Pattern นะ เพื่อ มีอารมณ์ในการพูดกราฟมากขึ้นนะครับ ซึ่ง มันน่าเบื่อแหละ ถ้าพูดแต่ฐาน Fibo แล้วปิดไม่ปิดปิดไม่ปิดนะครับ ผมก็หาอะไรมาเล่นให้มันมีลูกเล่นหน่อยนึงนะครับ ซึ่งโดยรวมผมก็ ไม่ได้หยิบมานะฮะ มาแบบเอามาพูดคุยให้มัน เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ให้มัน แมทกับ Fibo นะ แต่จริงๆผมก็อยู่ใน Fibo นะนะครับ ก็คือหนึ่งเลยก็ ทำยังไงก็ได้ให้มันมันตรงกับ ฐานราคาที่ วิเคราะห์นะฮะ ตาม Fibo นะแล้วก็ไอทรง WyckOFF เนี่ยเออมันค่อนข้างตอบโจทย์ในในในมุมมองนี้นะครับ แล้วก็เช่นเคยนะ ก็คือถ้ามันไม่ทำลายทำลายมุมมองนี้เหมือนอ่า Head and Shoulder ในครั้งก่อนครับ ก็ยังเป็นมุมมองนี้อยู่นะครับอ่ะทีนี้ก็เอามาพูดคุยกันเลยเนาะก็อ่าค่อนข้างจะพูดอ่าไม่ไม่ถนัดในเรื่องของภาษานิดนึงนะ เพราะว่ามันมีภาษาอังกฤษเข้ามาด้วยนะ แล้วก็ ผมก็ไม่ได้มีศัพท์อะไรเกี่ยวกับอ่าเนี่ยนะครับต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งก็อ่านไปตามความเข้าใจอาจผิดอาจถูกก็ว่ากันไปนะครับนะก็ในมุมมองนะครับที่ อยู่ในจุดยอดนะครับ ก็คือจุด ยู ที นะครับ หรือว่า upthrust อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็เป็นจุดที่ เกิดแรงซื้อขึ้นมาครั้งแรกนะครับ คือ new high สูงสุดนั่นแหละนะ ตั้งแต่เดือนธันวานะครับ ที่ หนึ่งพัน เออ หนึ่งแสนแปด แปดพันสามร้อย กว่านะครับ แล้วก็มีการทุบลงมาประมาณ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาอยู่ที่ จุดสูงสุด คือเขาเรียกว่ายังไงเนี่ยเนี่ยที่ผมก๊อปมานะครับ ก็คือเป็น upthrust after ไอ อะไรนะ distribution สักอย่างนั่นแหละนะครับ เป็นช่วงที่พุ่งขึ้นทะยานนะครับ เหนือกรอบซื้อขายนะครับ กรอบซื้อขายก็คือ อ่าถ้าในมุมมองผมก็คือกรอบ Fibo นะนะครับ กรอบซื้อขายก็คือมันเกินฐานนะครับ แล้วก็มันไม่ได้อยู่ในฐาน Fibo ไหนเลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพุ่งขึ้นนะครับ และมีการเหวี่ยงขึ้นของราคาอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับ ซึ่ง มันทะยานขึ้นแนวนี้นะครับ คือมันมันมันเหนือขอบเหนือขอบเขตแล้วมันก็กลับมาที่เดิม นะครับ มันก็กลับมาที่เดิมตอนที่มันพุ่ง อันนี้นะมันเริ่มชัดเจนแล้วนะ ถ้าถ้าในมุมมองของอ่า อ่า WyckOFF นะครับ ที่ผมไปอ่านมาใน Google นะครับ แล้วก็ในเว็บต่างๆ หลายๆเว็บนะ ก็ เป็นมุมมองที่เอามาอัปเดตต่อนะครับนะแล้วก็ทีเนี้ยมันลงมาเสร็จเนี่ย นะครับมันก็จะมาอยู่ที่เส้นลายนะครับเส้นลายตอนนี้มันจะอยู่ในมุมมองของเพจ C นะครับ เพจ C อยู่เลยนะครับมันก็คือลงมามาที่เส้นลายยังไม่หลุดนะครับเส้นลายเนี่ยเกิดขึ้นมาจากจุด บี ซี นี่เลยนะครับนะก็คือยังไม่หลุดนั่นเองแล้วก็มีมีการเด้งกลับมาทดสอบ อ่าตำแหน่งของ upthrust แรกนะครับก็คือ ยู ที ตรงนี้นะครับ นะขึ้นมาทดสอบปรากฏว่าไม่เกิดแรงซื้อเพิ่มนะครับมีการทุบลงมาก็ประมาณ ไปไม่ถึงด้วยนะครับแล้วก็ไปแค่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่า แล้วก็กลับมาประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน นะครับ หนึ่งแสนสี่พัน ละ นะครับซึ่งถ้ามันยังอยู่ในมุมมองของ WyckOFF นะครับ ในเพจ C เนี่ยสิ่งที่มันจะทำในเพจ C เนี่ยตรงนี้นะครับก็ทำทรงคล้ายๆกับอ่า ยังไงอะ อย่างกับ bull flag นะครับคือมีเสานะครับ ทำทรงคล้ายๆกับ bull flag นะครับมีเสาแล้วก็ทำ lower low lower low lower low นะครับแล้วก็ทำอ่า lower high lower high lower high ลงมานะครับแต่ในมุมมองผมเนี่ยคือมันขึ้น test ยู ที แล้วนะครับแต่ไม่ถึงหรอกที่ไอ ไอจุดสูงสุดที่ ยู ที เอ ดี เนี่ยนะครับมันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับอันนั้นก็เป็นแท่งที่ อ่ามันแทงมาแบบแรงมากเนาะนะครับทีนี้มันขึ้น test ยู ที เสร็จเนี่ยเดี๋ยวจุดต่อไปเนี่ยถ้าดูจาก volume เนี่ยนะครับที่ผมเพิ่งไอส่งไปหน้าเพจเมื่อช่วง ชั่วโมงก่อนนะครับจุดล้างของ long นะครับจะเป็นจุดแรกก็คือแสนสี่นะครับซึ่งเมื่อกี้มันเขี่ยมาประมาณแสนสี่แล้วเนาะนะครับ ไม่รู้ว่าล้างหรือเปล่านะเดี๋ยวลองเช็คนิดนึงนะครับ หายหมดเลยนะครับแสนสี่เมื่อกี้ นะครับหายหมดเลยนะครับเหลืออีกจุดหนึ่งนะครับน่าจะเป็น เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อย หรือประมาณ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย อ่ะหกร้อยเอา เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย แสนสี่โดนไปแล้วหนึ่งนะครับนะก็ยังไม่มี อ่ามุมมองตรงนี้นะครับ ก็พอแสนสี่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาดูในนี้อ่ะ แสนสี่นะครับตรงนี้โดนล้างไปละก็คือจุดที่ล้างคือจริงๆจุดจุดกด short แล้วกันเนาะมันจะเป็นจุด จุดที่เกิดแรงขายอ่ะมันจะอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหนึ่งหนึ่งหกนั่นแหละ อันนี้หนึ่งแสนสี่นี่ก็คือยังอยู่ในจุดที่โดน โดนเริ่มกดลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวต้านก็จะเป็นหนึ่งแสนห้าหนึ่งหนึ่งหกอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งไอ้จุดนี้เมื่อคืนมันมันมันสอยขึ้นไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการขึ้นไป test ยู ที ตรงนี้นะครับหลังจากนี้ก็อ่าไม่น่าจะผ่านขึ้นมาได้นะก็จะเป็นแนวต้าน นะครับถือว่าเป็นแนวต้านละเดี๋ยวต้องรอดูคือแนวต้านตรงนี้จะหนาแน่นมันจะต้องลงไปที่ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย หกร้อย ก่อนนะครับถ้า เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย หกร้อย มันก็ตรงกับเส้นลายนะครับ เส้นลายนะครับนะเส้นลายก็คืออ่าเป็นโซนของ บี ซี ที่เป็นจุดที่อ่า new high แรกก็คือ เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ new high แรกของเดือน พฤศจิกายนนะปลายเดือนด้วย ก็ตบหลุดอาจจะหลุดได้เพราะว่าถ้ามันจะล้างอ่ะมันก็อาจจะลงประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน นะแล้วก็กลับขึ้นมานะครับกลับขึ้นมายืน เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย อีกรอบหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันทุบเยอะไงคือทุบจาก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับถ้าไม่กี่วันลงถึง เก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ย แสดงว่ามันทุบมากันเท่าไหร่ อ่า ประมาณ เจ็ด แปดพัน นะครับประมาณ แปดพัน กว่าดอลนะครับถือว่ามันเดี๋ยวมันก็ต้องมีเด้งขึ้นถูกต้องไหมทำไมมันถึงเด้งขึ้นมันจะไป test ที่ไหนนะครับถ้ามันจะไป test นะครับหนึ่งเลยถ้าถ้าตามฐาน Fibo นะ ฐาน Fibo เนี่ย หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อย เนี่ยนะครับถ้าดูเป็นปิดวันนะ เดี๋ยวเช็คให้ดูนะ ดูเป็นปิดวันเนี่ยตรงนี้นะครับมันมีแท่งที่เขาเรียกว่า นี่นะ นะครับอันนี้ยืนนะครับอันนี้ปิดได้แต่ไม่ ไม่ทะลุไม่สามารถปิดทะลุฐานได้นี้ในอดีตนะ สิบหกธันวา ยืนนะครับ ปิดขึ้นมาปิดได้ก่อนแล้วยืนยืนได้เสร็จไปต่อไม่ได้เพราะว่าทิ้งไว้แค่ไส้แล้วทุบมา อันนี้ก็เป็นแท่งทุบเลยเห็นไหมนะครับทุบมา test เส้นลายแล้วก็หลุดเส้นลายไปแล้วนะครับนะแต่ไม่หลุด support นะครับนะไม่หลุดไม่หลุดแนวรับ support นะครับแล้วก็ไม่หลุดเส้นลายด้วยนะครับลายก็คือแนวรับ support ก็เป็นแนวรับที่สองถ้าในมุมมองของ การวิเคราะห์แนวรับ Fibo นะก็คืออันนี้แพ้ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แพ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอันตรงนี้ถ้ามาเทรด long นะครับแพ้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถ้ามา long แถวแสนห้านะครับนะใครใครมา long แสนห้านะแพ้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับทีนี้ ในมุมมองของ เพจ C นะครับมันจะจบยังไงนะครับก็คือหนึ่งเลยพอมันมา test ตรงนี้เสร็จนะมันยืนไม่ได้มันก็หลุดอันนี้เหมือนกันเลยนะ อ่าย้ายนิดนึงนะ นะครับ อันนี้ขึ้นมาแต่ปิดไม่ได้อันนี้ขึ้นมาปิดได้ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะเมื่อวานนะครับ เมื่อวานขึ้นมาปิดได้อันนี้ยืนไม่ได้ถ้าพรุ่งพรุ่งนี้ปิดแบบนี้นะดูไม่ดีแล้วนะครับก็คือมันจะลงมาหลุดเส้นลายก่อนนะครับแล้วก็ไอ้คำที่ว่ามันปิด มันมาปิดได้แล้วไอ้เนี้ยไม่ปิดเนี่ยผมใช้คำว่าไม่ชัดเจนแล้วกันนะ ไม่ชัดเจนอันนี้ก็ไม่ชัดเจนมันถึงได้ขึ้นมา test เนี้ย ถูกต้องไหมผมคิดว่าอย่างนั้นถ้าในมุมมอง Fibo ที่เจอบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้จุดเนี้ยนะครับถ้าเป็นมุมมองของการ test ยู ที เนี่ยถูกต้องละ มันขึ้นมา test ยู ที ที่ตรงนี้นะครับตรงปลายยอดเนี่ยแต่มันขึ้นไม่ถึง แต่ว่ามันขึ้นมาเกิน Fibo นะครับ มันขึ้นมาเกิน Fibo เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันลงมาที่ลายแล้วเกิดแนวรับนะครับเขาใช้ว่า แนวรับ rebound หรือเปล่านะเพราะมันลง แปดพัน ดอลนะครับ มันต้องมีเด้งบ้างถูกต้องไหมนะครับ ทีนี้ถ้าเด้งมา test นะครับ มันจะขึ้นมาถึงแสนห้าเลยเหรอนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือ ถ้าเกิดมันโดน short ตรงนี้แล้วลากไปจนถึง เก้าหมื่นเก้าพัน ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเป็น short อ่า จะเป็นแนวต้าน short นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอาจจะขึ้นมาได้ก็น่าจะประมาณ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ test ไม่ถึงละคราวนี้ นะ แต่มา test แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ซึ่งก่อนหน้านี้ หนึ่งแสนสองหมื่น เนี่ย อ่า มันเหมือนจะปิดอยู่อ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่าก็โดนแทงขึ้นมาอยู่ดีนะครับ นะ อีกรอบนึงก็ถ้าจะมองก็ อาจจะมองมุมนี้ได้ก็คือขึ้นมา test แสนสองสี่ร้อยนะครับ นะ แล้วก็ลงต่อนะครับ อันนี้ก็จะจะกลายเป็นจบเพจ C ไปเลยนะครับ นะ ถ้าเป็นมุมมองนี้นะ นะครับ ก็จะเป็นการจบเพจ C นะครับ ก็ลงไปที่โซน sideway โซน sideway อยู่ไหนนะครับ นี่เลยนะครับ โซน sideway เกิดแนวรับมากมายนะครับ อยู่ในโซน sideway ก็คืออย่างที่ผมบอกคือ เก้าหมื่นเก้าพัน กับ เก้าหมื่นสี่พัน ใครมารับแถวโซนเนี้ยนะ มีโอกาสกำไรทิพย์มากในเมื่อมันยังไม่ออกฐาน หรือมันยังไม่หลุดลงนะครับ คือคนที่ L นะครับ ก็อยากออกฐานข้างบนนะ คนที่ S นะครับ ก็อยากออกฐานข้างล่าง นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้า S ก่อนแล้วโดนลากขึ้นเนี่ย ก็กำไรที่เราพอโดน เอส แอล แน่นอน แต่ถ้าใคร L ก่อนขึ้นไปเสร็จแล้วยังไม่ออกฐานเนี้ย แล้วมันกลับมาที่เดิมในกำไรทิพย์แน่นอนนะครับ มันก็จะเป็นทรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรดแถวตรงกลาง มันมันมันเป็นมุมมองของอ่าการเข้าเพราะว่ากลัวตกรถนะครับ ไม่ตกรถ S ก็ตกรถ L ถูกต้องไหม เพราะมันยังไม่มีใครอ่า ตอบได้ว่าเราจะได้ ที พี ไหม เออ เราเราเทรดเสร็จเนี่ย อ่า เราบวก อ่า เราเขียว พอร์ตเราเขียวนะ พอร์ตเขียวปุ๊บลงเฟซปั๊บนะครับ นะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นมุมมองของการ อ่า เขาเรียกว่าเทรดติดนะครับ เทรดติดแต่ยังไม่ได้ ที พี นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองเนี้ยนะครับ ก็ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คือมันอยู่ใน sideway ถ้ามันไม่ออกฐานแล้วเราไม่ ที พี หนึ่งเลยกำไรทิพย์ นะครับ มันก็จะอยู่ในฐานนี่แหละ นะครับ นะ แต่ถ้าในมุมมองของฐานเล็กนั่นแหละนะครับ เนี่ย มันต้อง ที พี ในฐานนี้ ถ้ามุมมองฐานเล็ก แต่ในมุมมองฐานใหญ่คนที่ถือกัน อ่ะ จาก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น จะลงไป ที พี หกหมื่น นะครับ การจะ ที พี ระดับ สี่หมื่น สี่หมื่น ดอล อันนี้ ที พี ระดับ สองหมื่น นะครับ นะ ที พี ระดับ สองหมื่น ถ้าใครไม่เอา สองหมื่น จะเอา สี่หมื่น นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกสายเทรด ไม่ overtrade size เล็กอย่างเงี้ย แต่ว่าจะเอากำไรระยะยาว ไม่อยากเทรดบ่อย ไม่อยากเทรดทุกวันเงี้ย มันก็มีนะครับนะ มันก็มีนะครับนะ ไม่ไกลไม่ไกลเดี๋ยวนี้แหละนะครับ ทีนี้ มุมเนี้ยมันก็ยังเป็นโซน S นะครับเนี่ยโซน sideway อยู่นี่นะครับโซน L อยู่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสายเนี่ย S เขาก็ยังถือกันอยู่นะครับเนาะ นะครับในเมื่อมันไม่ทะลุฐานแค่นั้นเองนะครับ เอส แอล ก็มี เอ็ม เอ็ม ก็มีนะครับว่ากันไปเนาะอ่ะทีนี้เพจ C เสร็จเนี่ยเพจ D เสร็จนะ มาที่เพจ D เนี่ยมันจะต้องอยู่แถวนี้แล้วล่ะ เพราะว่ามันจะต้องลูดให้แบบตายกันไปข้างนึงอะนะครับโน่นอะลงมาที่ support เหมือนเดิมนะครับทีนี้ support นะครับมันจะอยู่ที่อ่า เขาเรียกว่าขึ้นเพื่อลงต่อนั่นแหละรับมีดนะครับในมุมมองเนี้ยมันเคยเกิดแล้วขึ้นละครั้งหนึ่งนะครับก็คือตรงเนี้ย รับมีดกันนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบ โอ้ยทั้ง S ทั้ง L โดนกันหมดนะครับนี่นะ ก่อนหน้านี้ที่ลงกันเป็นหมื่นขึ้นเป็นหมื่นลงเป็นหมื่นขึ้นเป็นหมื่นในวันเดียวอันนี้ก็จะทรงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ให้ความรู้สึกว่า อ่าถ้าไม่ได้ดูมุมมองเนี้ยก็ต้องรับตามโซนเหมือนเดิมเงี้ยเดี๋ยวมันก็เด้งไปอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันเป็นถ้ามันออก WyckOFF จริงนะครับผมคิดว่ารอบนี้อาจจะโดนหลอกนะครับคือมันอาจจะไม่เด้งละเนี่ยมันจะเด้งหลุดออกมาอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้ามันหลุดเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะครับก็จุด confirm นะครับถ้ามันเป็น pattern นี้นะครับแรกๆเราเอาวันหลังจากวันที่วิเคราะห์เนี่ยนะครับถ้ามันเป็น pattern นี้นะไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่จะมาหักมุมนะถ้าหักมุมเนี่ยเกินแสนเจ็ดนะครับแต่ถ้าไม่หักมุมเนี่ยมันจะต้องลงมาที่ เก้าหมื่นเก้าพัน ถึง เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อย เจ็ดร้อย ก่อนแล้วเด้งกลับประมาณแสนหนึ่งแสนสองแล้วกัน แสนสองพันเนี่ยนะครับแล้วลงต่อแล้วก็ลงกันเป็นหมื่นเนี่ยชัดเลยไอเนี่ยชัดแน่นอนนะครับ WyckOFF นะครับทีนี้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับอ่ามันจะหลุด แปดหมื่นแปดพัน ละ แปดหมื่นหกพัน ละทีนี้โน่นเลยไป หกหมื่น กว่า นะครับก็เพื่อจบไอ้ WyckOFF นะครับก็น่าจะเป็นมุมมองนี้นะก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อไปว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า นะครับซึ่งอ่า อ่าอีกไม่กี่วันนะวันที่ยี่สิบสี่นะนะครับข่าว บี โอ เจ ใช่ไหมนะครับที่อ่า จะประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ยนะก็ระวังกันด้วยนะครับเพราะว่า บี โอ เจ ปรับขึ้นหนักพอสมควรนะเขาบอกว่าในรอบ สิบเจ็ด ปีเลยนะครับนะ ญี่ปุ่นจะปรับดอกเบี้ยขึ้นนะครับซึ่งจาก ศูนย์จุดสองห้า นะครับครั้งก่อนเนี่ยครั้งก่อนเนี่ย ไปย้อนรอยนิดนึงนะเคยวิเคราะห์ไปครั้งหนึ่งอ่าในแถวๆวันเนี้ยนะ แถวๆวันเนี้ยนะครับ อ่าญี่ปุ่นเนี่ย อัตราดอกเบี้ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ อัตราดอกเบี้ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะปรับขึ้นแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เองนะครับก็รวมเป็น สอง ศูนย์จุดสองห้า นะครับ มานี่เลยนะครับนักเทรดบอกนะครับอ่าปรับขึ้นไม่ได้ไม่ทันตั้งตัวนะครับนะทำให้ตลาดเนี่ยโอ้ยร่วงกันยาวเลยนะครับ นะแต่รอบนี้มันก็จะว่าไม่ทันตั้งตัวหรือว่ามัวแต่ไปสนใจเรื่องทำนะครับนะทำมี่นะ ก็ มัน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 พูดไว้แล้วว่ามีโอกาสขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะอ่าตลาดคาดการณ์นะนะ ว่าจะขึ้น ศูนย์จุดสองห้า รวมเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะจากเดิม ศูนย์จุดสองห้า นะก็ถ้าขึ้นขนาดนั้นนะครับก็ต้องหาดูดูด้วยนะเพราะว่าก่อนจะขึ้นนะครับผมก็อ่านข่าวข่าวมานะผ่านๆมานะก็คือเขาก็บอกว่าต้องจับตาดูทำก่อนนะครับวันวันสาบานตนนะครับว่ามันจะมีอะไรผันผวนกับตลาดไหมถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าเขามาขึ้นไอ้ดอกเบี้ยอีกก็จะทำให้ตลาดเสียลองลองเราลองคิดดูว่าถ้ามันพูดขนาดนี้นะครับว่าถ้าไปขึ้นหลังจากที่ตลาดเสียจาก วันวันที่ทำกล่าวอะไรต่างๆนะแล้วก็ญี่ปุ่นมา ขึ้นดอกซ้ำเนี่ยมันอาจจะทำให้ตลาดเสียทำไมมันต้องพูดอย่างนี้แสดงว่ามันมันมีผลกระทบต่อตลาดมากใช่ไหม คือคือผมก็เอาเอาตามเนี้ยนะที่เข้าใจของผมนะคือมุมมองเนี้ยมันก็ ต่างคนต่างมองอะนะว่าเออมันขึ้นมันมันอาจจะมีอะไรดีขึ้นแล้วแต่นะครับแต่ในมุมมองผมก็คือ ญี่ปุ่นมันมันควรจะขึ้นตั้งแต่นานแล้วนะคือมันมันเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดประมาณนั้นนะก็คือเงินค่าเงินอะไรมันก็แบบไม่ค่อยดีอ่ะ คือ เหมือนจากอ่านข่าวมาผ่านๆนะว่า หลังจากประกาศเสร็จก็หุ้นบางหุ้นก็ร่วงกันหมดนะร่วงกันเยอะด้วยนะของญี่ปุ่นนะครับก็ระวังระวังกันด้วยนะ บี โอ เจ วันที่สิบสี่นะครับ นะครับเอ้ยยี่สิบสี่นะครับอีก อีกสองวันนะน่าจะวันศุกร์หรือเปล่านะติดตามดูนะครับว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นถ้ามันไม่ขึ้นมีอย่างเดียวก็คือตลาดมันพังก่อนนะครับนะตลาดมันพังก่อนแล้วมันก็เลื่อนเลื่อนไปนะเอ็นดูเขาเราขาดต่อนะครับแต่ถ้าเกิดมัน มันขึ้นนะครับก็เรียบร้อยนะมันก็ต้องจะมีผลกระทบบ้างแหละไม่มากก็น้อยนะครับ ในมุมมองนี้นะก็ดูกันต่อไปนะครับแล้วในเรื่องของอ่า อ่าในเรื่องของเฟดด้วยนะในเรื่องของดอกเบี้ยปีนี้ตกลงเอาไงนะครับต้องไปดูในเรื่องของ ซี พี ไอ อ่ะนะครับว่า ซี พี ไอ เอายังไงนะครับ ซี พี ไอ ซี พี ไอ จะเป็นยังไงต่อใน ในสัปดาห์ไม่ไม่รู้เดือนไหนเดี๋ยวเช็คให้ดูนะ อีกทีหนึ่งวันที่สิบสองกุมภานะครับ นะก็ ถ้าถ้าสิบสี่กุมภาก็สีแดงนะครับสิบสองกุมภาก็เกือบแดงเหมือนกันนะครับ นะในมุมมองเนี้ยสองทุ่มกว่าคือ ซี พี ไอ เนี่ยมันมันผ่านจุดต่ำสุดที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ นะ ที่นัก นักวิเคราะห์ต่างประเทศนะครับเอามาหยิบยกมาคุยกันนะครับก็เดือนเดือนอันนี้มันประกาศเดือนตุลาแต่มันเป็น ซี พี ไอ เงินเฟ้อของกันยานะ ก็กันยาเป็นเดือนแรกที่ปรับลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม นะหรือว่า ศูนย์จุดสองห้า ไม่รู้จำไม่ได้นะครับก็เริ่มลดดอกเบี้ยตั้งแต่กันยานั่นแหละก็ทำให้ ซี พี ไอ เงินเฟ้อนะลดลงมาอยู่ในจุดต่ำสุดของปีนะครับ นะของปีแต่ไม่รู้ว่าต่ำสุดของรอบกี่ปีนะแต่ปีสอง สองสองสี่เนี่ยก็คือจุดต่ำสุดเลยแล้วก็เด้งมาเด้งมาเด้งมาก็จาก สองจุดสี่ มา สองจุดเก้า ก็เด้งมาประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็ ถ้ามกรามันเปิด เปิดมาอีกเนี่ย ถ้ามันเกินสามผมว่ามัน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 เริ่มแล้วล่ะมันเริ่มชัดเจนแล้วว่าเผลอๆเฟดอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยในปีนี้เผลอๆอาจจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยแทนอย่างเงี้ย มันก็ต้องแล้วแต่คาดการณ์มันต้องดูหน้างานด้วยในเมื่อมันโม้ว่าปีนี้มันจะกดให้เหลือประมาณ ศูนย์จุดสอง เออ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วมันไม่ได้เหลือ สองจุดศูนย์ นะขนาดปรับลดไปกี่รอบแล้วนะครับเด้งขึ้นเด้งขึ้นมันจะเอาอย่างไงต่อเราก็ต้องไปดูกันต่อไปเพราะถ้ามันเล่นข่าวนี้อีกก็เรียบร้อยนะครั้งก่อนเล่นข่าวนี้ลงเป็นหมื่นนะครับนะหมื่นดอลเนาะก็ต้องไปดูกันต่อหน้างานแล้วกันเนาะวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับระมัดระวังกันด้วยสวัสดีครับ